ครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ว่าเขาคิดยังไงกันบ้างไพ่โดยภาพรวมเนี่ยนะครับมีไพ่เสียอยู่2ใบเนาะก็ถือว่าน้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับดวงชะตาของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เนี่ยความรักความสัมพันธ์ดาวคู่อาจจะยังตกอยู่ในเรือนมรณะอยู่นะครับแต่กำลังจะเลื่อนไปที่ภพเรือนสุภะในอีกไม่ช้านี้ขอให้ชาวกันย์ลัคนากันย์อดทนอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วปัญหาความทุกข์หรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่โอเคเนี่ยกำลังจะถูกปลดล็อกไปแล้วกำลังจะมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆแต่ไพ่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีมากกับในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็สามารถที่จะปรับมุมมองความคิดสิ่งต่างๆและสามารถจะมีความมั่นคงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่กลับมาดีแล้วก็โอเคเหมือนเดิมได้นะครับส่วนอะไรที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะปรับและเคลียร์คัดจบได้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับชาวกันย์กันบ้างไพ่ใบแรกของเขาเนี่ยได้เป็นไพ่10เหรียญ10เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดูเหมือนกับเป็นอะไรที่มีความมั่นคงมากๆเลยกับในเรื่องของความรู้สึกเหมือนเขาค่อนข้างดูมี passion มีความรู้สึกมี สิ่งที่อยากจะพัฒนาในเรื่องของการเติบโตการเป็นครอบครัวการเป็นความรู้สึกดีๆกับในเรื่องของ relationship มากขึ้นเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความสำเร็จด้วยนะครับดังนั้น10ถ้วย10เหรียญเนี่ยมันคือ10ถ้วยกับ10เหรียญเนี่ยคล้ายกันมากเลยนะครับบอกเลยว่าต่างกันแค่ 0.5% ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เขาอาจจะยอมรับคุณมากขึ้นนะครับหรือเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหรือคุณเป็นส่วนหนึ่งของความสำคัญที่เขามีต่อตัวเราเองนะครับพูดง่ายๆคือเขาหวงแหนเรานั่นแหละเขามีความรู้สึกดีมีความรู้สึกแบบเหมือนยอมรับกับในเรื่องของความคิดนะครับ mindset การคิดการทำการตกผลึกอะไรสิ่งต่างๆมากมายนะครับต่อชาวราศีกันย์แล้วก็ลัคนากันย์มากๆเลยเพราะว่าเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเนี่ยยอมรับกับในเรื่องของศักยภาพนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบดีรู้สึกซึ้งใจแล้วก็รู้สึกเหมือนกับมี คุณค่าในสิ่งที่ได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นจริงๆนะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมัน fulfill มากกับความรู้สึกที่มีต่อตัวเราเองค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาค่อนข้างดูมีแบบหลงไหลกับเราได้ดีขึ้นนะครับมีความรู้สึกเหมือนแบบอยากจะ commit กับเราหรืออยากมีความรู้สึกที่อยากเป็นครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวกับเราได้อะไรประมาณนี้เช่นกันนะครับยังไม่พอนะครับไพ่บอกว่า10เหรียญเนี่ยมันคือการที่ตัวคุณเองกับเขามีความสุขความสมหวังความบริบูรณ์แล้วยังมีไพ่1เหรียญมาด้วยเด็กถือเหรียญก็มานะครับเด็กถือเหรียญเนี่ยอันนี้ก่อนนะครับเด็กถือเหรียญแปลว่าตอนนี้เขากำลังเก็บผสมในเรื่องของความคิดหรือว่าในเรื่องของการมองอะไรเนี่ยเขาอาจจะแบบพิเคราะห์พิจารณาแบบถี่ถ้วนมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนหวือหวาแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็พิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ไม่ได้ละเลยในสิ่งที่เขาควรจะต้องศึกษาแล้วก็ดูกับตัวเราเองมากขึ้นนะครับเพราะว่าเด็กถือเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างดูเหมือนออร์แกนิกเนาะเพราะว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย นะครับเด็กถือเหรียญกับ1เหรียญเนี่ยมันเป็นออร์แกนิกนะมันเป็นสิ่งที่แบบ ถ้าเกิดมันปรากฏขึ้นมามันแปลว่ามันชัดและมันชัวร์นะครับแบบนี้เลย1เหรียญหมายถึงว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆจากเขาที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราอาจจะเป็น commitment มันอาจจะเป็นในเรื่องของความใส่ใจความดูแลหรือว่าในเรื่องของการแบบ เหมือนมีอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษให้กับตัวเราหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะให้แบบเงินโบนัสเบี้ยเลี้ยงหรือเงินอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งดีๆให้กับตัวเราก็ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะได้ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งของนะครับมันอาจจะเป็นสิ่งของแบบตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงสิ่งของใหญ่ๆเช่นบางคนอาจจะได้แบบสร้อยข้อมือแหวนนะครับหรือว่าต่างหูถ้าเป็นผู้หญิงกระเป๋าอะไรเงี้ยครับโทรศัพท์มือถือหรือเป็นแบบจนไปถึงเรื่องของที่ดินอสังหาคอนโดบ้านอะไรเงี้ยไปถึงระดับหรือรถอย่างเงี้ยแบบนี้ได้เลยนะครับที่เราอาจจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันทำให้เราได้รับโอกาสจนถึงเป็นราชินีถือเหรียญเลยแต่ผมไม่ได้อยากให้คุณไปโฟกัสว่าคุณจะได้คนที่รวยคนที่ดีคนที่มั่งคั่งขนาดนั้นหรอกแต่หมายความว่าอันนี้คือหมายถึงว่ามันคือรูปธรรมแต่ถ้านามธรรมแปลว่าคุณอาจจะไม่ได้สิ่งเหล่านี้หรอกแต่มันจะได้ในลักษณะของคุณค่าหรือการยอมรับนะครับที่เขามีต่อตัวเราหรือเขาแบบเอียงเอ็นมาทางเรามากขึ้นใส่ใจดูแล take care นะครับพาเราไปแบบเที่ยวไปกินไปอะไรสังสรรค์อะไรแบบเนี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยราชินีถือเหรียญก็แบบเหมือนเราก็ค่อนข้างดูเหมือนใส่ใจ ดูแลอะไรแบบนี้ให้การแบบทนุถนอมนะครับแล้วก็ให้การยอมรับที่ดีแบบนี้เป็นต้น เพราะราชินีถือเหรียญก็ค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีคุณค่าในตัวในตนไงเขาก็เลยมอบสิ่งดีๆมอบคุณค่าให้กับตัวเราเพื่อให้มันเป็นเหมือนของขวัญเป็นการการันตีหรือเป็นอะไรที่ยอมรับนะครับสิ่งเหล่านี้ได้ในช่วงของเดือนนี้ชาวกันลัคนากันได้ไพ่เหรียญขึ้นมานะครับเรามานับกันดูเยอะนะ1 2 3 4มีทั้งหมด4ใบ ซึ่งค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ4ใบเนี่ยมันแปลว่าตัวเราเองเนี่ยมีความหนักแน่นมีความมั่นคงร่วมกับเขาเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่มันเหมือนกันมันอาจจะมีโอกาสที่จะมีความเป็น successful ได้มีไพ่ The World เกิดขึ้นด้วย The World หมายถึงการปรับการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลที่ดีส่วนไพ่ใบนี้ The Magician ก็เป็นการปรับความสมดุลเช่นกันใครที่กำลังดู มีปัญหาหรืออะไรที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนในมุมมองในทัศนคติในบางสิ่งที่คุณอาจจะยังมองไม่เห็นโอกาสหรือสิ่งต่างๆในอดีตเพราะคนเราอะเกิดมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วดาวตั้งรับของดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอยากจะบอกเนาะเพราะว่า บางคนเนี่ยขนาดเป็นแฝดกันเนี่ยดวงที่แบบเกิดใกล้กันมากเนี่ยยังดวงไม่เหมือนกันเลยดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่คุณอาจจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปมันก็คือความไม่ชัดเจนแต่มันจะค่อยๆชัดเจนเพราะมันมี The Magician มามันมีไพ่ The Star มา The Magician หมายถึงไพ่ของการปรับการแก้ไขและ The Magician น่ะคือเข้าได้กับราศีกันลัคนากันได้ดีเพราะว่าชาวกันลัคนากันเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวพุธแล้ว Magician เนี่ยคือดาวพุธด้วยดาวพุธหมายถึงสติปัญญาหมายถึงการแบบเรารู้ทันเหตุการณ์หรือว่าสามารถพิเคราะห์พิจารณาในบางสิ่งบางอย่างที่ตกผลึกได้ The Star คือการปล่อยวางคือการหลุดพ้นคือการแบบ healing อะนะครับเลยทำให้ทุกอย่างที่เราถูกปิดกั้นเนี่ยมันถูกทลายออกไปนะครับมันเลยทำให้เราสามารถที่จะมี passion มีความรู้สึกดีๆนะครับมีแรงดึงดูดกับใจของเขาได้ทำให้เขาแพ้ทางเราทำให้เขาสามารถที่จะอ่อนอกอ่อนใจที่จะมา commitment กับเราบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะมีอนาคตร่วมกันนะครับอาจจะแบบเป็นงานวิวาห์งานสมรสหรือว่างานที่อาจจะต้องแบบมีโอกาสดีๆที่ได้ commitment เป็น สิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้เขาอาจจะหลงไหลกับเราเยอะนะครับในช่วงนี้ดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนตรงกันข้ามของลัคนาของชาวกันเนี่ยข้อเสียมีอยู่นิดนึงก็คือเราอาจจะรู้สึกอึดอัดใจกับคู่ของคนรักเล็กน้อยแต่สิ่งที่ดีก็คือราหูเนี่ยเวลาโคจรทับราศีมีนเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เขาค่อนข้างมี ความเขาเรียกว่าคลั่งไคล้กับเรามากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่เราก็ต้องมีสติกับการคิดด้วยนะครับว่าบางครั้งนะครับถ้าคนใหม่เนี่ยอาจจะมา เขาเรียกว่าไงดีล่ะยังไม่ชัดเจนแต่ถ้าเป็นคนเก่าก็อาจจะหลงไหลคลั่งไคล้กับเราได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้เป็นเสน่ห์เมตตาก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ